ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม หน้าตาไม่เท่าไรแต่โอนไวแล้วกัน ชอบก็จัดเลยไม่ต้องนอนฝันเรื่องเก็บตังค์ค่อยว่ากัน เพราะของมันต้องมี โอนไวละดังลูกเศรษฐี โอนทีเงินในบัญชีสั่นคลอน ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมก่อน จ่ายสดจ่ายผ่อนก็ว่าไป เงินหมดละค่อยไปทำงานต่อ เงินพอก็เอาไปซื้อใหม่ มีความสุขละจงเอฟต่อไป อยากได้อะไรก็ซื้อ พรุ่งนี้ค่อยประหยัด